ปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีสั่งปิดตลาดนัดโคกระบือเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะหลังพบโคกระบือเป็นโรคคอบวมตายไปหลายสิบตัวพร้อมสั่งสั่งห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ค่ะ หลังเกิดโรคคอบวมระบาดในพื้นที่ตำบลตลุกดู่อำเภอทับทานและหนองขายานจังหวัดอุทัยธานีทำให้โคกระบือติดเชื้อแบคทีเรียทยอยตายไปกว่า สามสิบ ตัวปศุสัตว์จังหวัดอุทัยธานีจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอบวมให้สัตว์เลี้ยงพร้อมประสานจังหวัดใกล้เคียงห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์และปิดตลาดนัดโคกระบือเพื่อตัดวงจรของโรค
การเคลื่อนย้ายสัตว์เราขอความร่วมมือจากตลาดนัดนะครับทับทันให้หยุด นะครับการเคลื่อนย้ายซื้อขาย หนึ่งเดือนเต็มนะครับแล้วเรามีจุด ด่านนะครับห้าจุด นะครับชายแดนของอุทัยทั้งหมดที่ติด จังหวัดข้างเคียงไม่ให้เคลื่อนย้ายสัตว์เลยครับ
ส่วนโรคคอบวมที่ระบาดในพื้นที่บ้านสมานมิตรหมู่หนึ่งอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายวันนี้พบว่ามีกระบือตายเพิ่มอีกสองตัวทำให้ยอดกระบือตายรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ตัวพร้อมเร่งฉีดวัคซีนแก่สัตว์เลี้ยงในพื้นที่รวมทั้งตั้งจุดตรวจตามเส้นทางออกจากหมู่บ้านสมานมิตรหลังมีชาวบ้านที่กลัวสัตว์เลี้ยงติดโรคคอบวมลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยง